กราบเท้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ Family Locker นะวันนี้อยู่ผมมิติการ Locker นะครับ กลับมาค้าเกมนะจากหลังจากที่ แจกมาค้าไปเยอะมากครับ <laughs> อยากเล่นนะ ส่งเอาไหมได้ได้ได้ก่อน เพชรไม่พอนะนะได้ไม่ใช่ อันนั้นไม่พอพอตังตัง เทรนโปเกมอนอ๋อดูกีอยากได้ใบเดี๋ยวเข้ามา พลังน้ำเฮ้อสดอนนะ อีกก้าวเดียว อืม อุ๊บป๊าบป๊าบภูลิง อัพได้ยังยังอัพไม่ได้ ภูลิงมันเข้าทีละเวลหรือเปล่าอ๋อ อัปเกรด ภูลิงเย่ เราได้ด้วยช้อนเดียวครับ อันนี้คือสองช้อน จริงมันมีร่างเมกาด้วยนะภูลิง หายไปไหนหมดนั่นก็คือเรื่องของเรื่อง การ์ดธาตุไฟมีพลังงานสีการ์ดสีเขียว การ์ดสีเขียวนี่นี่นี่ เห็นมีอยู่ นี่มีทั่วไปเออ ทั่วไปขายหมด อาวุธวุดดี้ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดดูตรงนี้ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่ตี เราอัพภูลิงเรียบร้อยแล้วจูคูผมเพิ่งอัพไป โอเค โอเค ความสัมพันธ์ สัมพันธ์หน้าความสัมพันธ์ไอ้นี่มีอยู่ ไอ้นี่มีไอ้นี่ครับ นี่ไข่ จูไข่ ไฮจูความสัมพันธ์กับใคร ไฮจูมีความสัมพันธ์หรือไม่อ๋อมีความสัมพันธ์กับเนียส ซึ่งเนียสกูเอ่อ คือ คือเนียสผมอ่าสังเวยทิ้งไปแล้วนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปจับเลย จับเนียส ลูเกียเอาหรือเปล่า อ๋อลูเกียไม่เอาแล้ว อัพในโอ้โห ขาดเพียบ มีอีกไหมเอานี่ไง อยากอัพไอ้นี่ ก็ ขาดอีกเจ็ด เดี๋ยว part นี้ ก็จะเล่นเรื่อยๆ ขาดอีกสาม ไปขาดอีกหนึ่ง ไม่มีแล้วอ้อ ชิบหายแล้ว นี่คือเราใช้ไม่ได้แล้ว ต้องการอะไรนะ ต้องการให้พืช ต้องการอะไรวะอ๋อการธาตุพืช โอเคไล่ก่อน ไม่มี thank you ไม่มี ไม่มีอยู่แล้ว เดกาธาตุน้ำ โอ เอ็ม จี โอ้โห โอเคเต็มแล้ว ต้นกลางเต็มแล้ว ขาดหนึ่งอัน ไม่มี โอเค มาอย่างนี้มาเรื่อยๆครับมาเรียงๆพาเตียงพาพาพา ทองไม่พอ แพงยังวะ เหรียญกวาดล้าง โอเคเต็ม เพชรเกือบหมดครับ จนมาก โอ้โห นี่คืออะไร อัพเลเวลไป กระโดด ต้องกระโดดอีกเหรอ กระโดดอีก โอ้โหมันนิดเดียวเอง เยอะ อัพไปเพราะว่าตัวอื่นมันก็ไม่เอาแล้วคิบาโกะ คิบาคิบาโกะ คิบาโกะนี่อัปเกรดได้หรือเปล่า อัปเกรดได้ต้องมียาธาตุน้ำแข็ง ก็จะกลายเป็นตัวนี้แล้วก็จะกลายเป็นโอ้โห ทำไมมันน่ารังเกียจ น่าเกลียดชัง เดี๋ยวเป้เป้เรามีหรือเปล่า ถุงเวลมีไหมอยู่ในนี้อ้อ การ์ดในนี้ก็มี ตี โอ้โหไว้คิวเลนมา เอ้ยไว้เอ่อไว้ในเซรั่มหรือเปล่าจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมค่อยไปเติมตังค์เอานะ เดี๋ยวให้ไอ้ไนท์เติมให้นะ อืม อืมก๊อปร่างไปเยี่ยมเยี่ยมมากแล้วก็ จะตายแล้วลูกมิว โหตายเลยมิว เฮ้ยทำไมมันไม่บินขึ้นสูงวะลิซาดอนไอ้ไฟ อืม เอาไว้คิดเลยมันใส่เวลเยอะครับ มึงมึงควายไหมเนี่ย ลูเกียกูควายแล้วเนี่ย ควายเอ้ยโอ้โห เขาโจมตีสองครั้งอุ้ยอุ้ยจะใกล้ตายแล้วลูเกียโอ้โหจะอัพเลือดหาพ่อมึง โอเคไม่เป็นไร นั่นแหละโอ้โห ไว้ในสลัม ตายไปดิ เป็นไง ไว้ในสลัม ไอ้ไว้คิวเลมไม่ใช่ไว้ในสลัมหรอมั้ง ผมขอก๊อปนี่ดีกว่า มันต้องเพิ่มพลังชีวิตให้ นิดนึงนะ โอเค ไปผจญภัยครับ ไปที่ด่านไทยพอดี ผมจะเอาตอนนี้ใกล้ถึงลาปัสแล้วนะครับ อีกไอตัวหายากอีกตัวหนึ่งแล้วก็จะถึงลาปัสนะครับ คราวนี้ก็จะโจมตีเรื่อยๆเลย เรื่อยๆมาเดี้ยงๆโอ้โหฟาตียังครับ มีอะไรก๊อปล่างแม่ง พ่นไฟ รู้สึกจะพุ่งเข้า ก็เลือดโอเค นี่สิสิ พวกมึงตาย ไงเป็นเกาะครับ นี่ไงตาย นี่ โอ้โห อืดอืด อืดเหรอ อืด โอ้โหตายเลยทีเดียว ฟักยู อืม โอ้โหลูกเกียร์กูบินแล้ว ไม่เป็นไรเลยเหรอ เจเลน่ามันจะโหดไปไหน ฆ่ามิวกู มึงฆ่ามิวกูเจเลติน่า ไม่ยอมแน่ พวกมึงอย่ามาลุมมิวกูนะ ชอบลุมมิวชอบลุมมิว ฟัดล่าง ควรไป นี่ดับไป นี่ดับวะ โหมึงอืมอืม อืม อืม อืมเลือดเต็มนะ โอ้โหมิวกูหลับอีกแล้ว นี่ อัลติเมทลูเกีย เหมือนอัลติเมทอือ ตีเลนติน่า โอ้โห ดับลูเกีย ลูเกียดับนั่นไงว่าแล้วตีเลนติน่านิดเดียว คือผมก็ลืมดูว่าลูกน้องมัน ยังอยู่นะครับเราก็เลยต้องดับลูกน้องมันก่อน แต่ที่จริงก็ต้องดับเจเลนติน่าด้วยนะ คือรางน้ำคอมันใช้สามารถใช้ได้กับทุกเพศทุกวัย อืม อืม อุ้ยมิวตาย อีกเลย อืม สู้หาพ่อหาเลือดอ่ะ นี่คือโดนลุม สดอนบินก่อน ควร โอ้ท่าไม่ตายแม่งแรงมาก เก็บโปเกมอน ไม่เกี่ยวกับมึงเลยเนี่ย อันนี้อ่ะเวลเวลมันพอ จะอัพอะไรได้ลิซดอนมัน มีตัวอะไรสังเวยให้ได้บ้างโอ้โหไม่มีเลยกูอัพหมดเลยอ่ะ ต้องใช้ดวงแล้ว โอ้โห โอ้ลิซดอนเอ็ก เอามันอีกแล้ว พอได้แล้วพูดมาก ยังพูดมากอยู่เหรอ เฮ้ยสู่ทีมกาแล็กติกทีมโอ้มีด้วยเหรอ น่าน่าน่าเล่นนะน่าเล่นอืมมึงก็เร็วๆสิวะ พูดมาก ตบปากแตก <laughs> ยิ่งเก๋าอยู่ยิ่งเก๋า เฮ้ยทั่วไปสัตว์ ไม่โอ้ยเนียดเนียดเอาเนียดเนียด เนียดนะ เอาเนียดไปให้กับบิกาจู ไปเร็วตามหาตามหาตามหาเนียดเนียดเนียด เนียดเลยเนียดเลยเนียดเนียดเนียด ไอเนียดอยู่ไหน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 ทำไมทำไม ทำไมเนียดมึงอยู่ไหนเนียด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  ไม่เอามึงเฮ้ยแต่กูเอามึงสองเลยก็ได้นี่ อ่าโจมตี โจมตี นี่อืม แต่กูก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว โอเคไปตามหาเนียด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  เนียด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  สัตว์เนียดสัตว์เนียดสัตว์เนียดอยู่ไหน เอากันเองเหรอ ช่วยกูหน่อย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 สัตว์เฮ้ยเนี่ยเจอเนี่ยแล้ววิ่งวิ่งอย่างไว จับ นี่เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป อืม ยายาอือหือเกือบ โอ้ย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  ชิบหายละไม่มีด้วย ติดติดเถอะติดเถอะขอร้องไม่ สัตว์เนี้ย คุย สัตว์ สลิกเม จะทำคุยอะไรอุ้ยอุ้ยเหี้ยเกือบโดนฮันเซ จับตัวไปมึงอ่ะเออ ตามหน้าโปเกมอนเนส กูไม่เคยอยากได้มึงบอกเลย แต่กูอยากให้ให้บิกาจูได้มีความดีความงาม ไม่ใช่บิกาจูและไลจูแล้วพูดผิด โอเค ตอนนี้โปเกมอนเกิด อีเหี้ย มีสปาให้ปลาดู ด้วยวะ จับได้แน่ ถวย เอามาทำควยอะไร เราไปลุยเจเลน่าดีกว่าครับ คิดว่าพร้อม พร้อมที่จะเป็นซากให้เจเลน่า จะบื้อเลย จะบ้า เอาพูดกูก็พูดผิดอีก เดี๋ยวนะ มันจะมีอันนึงที่มันเป็น อืม ไม่ใช่ skill ก็ไม่ใช่ skill ยิ่งไม่ใช่เลย เออ อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ จำได้ว่ามันยังมีอยู่นะ อยู่ไหนนะ อ๋อเนี่ยต่อสู้ผสมพลัง ก็ถูกแล้วเนี่ย มันก็กดข้ามไปข้ามมา มา อุ้ยลิซดอนเอ็ก โอ้โห แพ้เขาแน่นะ ไม่ไหวแน่ เฮ้ย มีลูเกียนี่หว่า เออ มีลูเกีย มีมิวว่ะ มีท่ากอบล่าง เจ็ดหมื่นสี่ เจ็ดหมื่นห้า อุ้ย แต่มันมี มันก็มีนะ โอเค กอบล่างลิซดอนนะ อือหือ ควร เออ โอ้โห เจอใคร เก่งเนาะ เจอใครก็เก่ง เออ เอา พวกมึงนี่เก่าจริงเลย อยากเห็นวันพวกมึงตายกันเนี่ย เก่งจังวะ อืม โหดมึงอย่างเดียวอะ เออ ตายซะลิซดอน อืม คราวนี้เหลือแค่ยัดอันติใส่กันนะ เฮ้ย เฮ้ย อือไม่ตาย เสร็จกูละเออ แย่ สุดยอดครับ ชนะลิซดอน คนที่มีลิซดอนเอ็กได้ กูนี่เอง เย่ เลนติน่า ตายดิ อืม ครบล่าง กูรู้ต้องให้ลิซดอนชัวร์ เชี่ยนี่ลูเกีย อืม มันตีครับ เพิ่มเลือดดิ อืม นี่มีปัญหา อืม มิวตายตายไปเถอะมิวอ่ะ โอ้จิลิกิน่า ลูเกียอันติไป อืมจิเลติน่ามันเล่นไม่ได้ครับ เล่นใครไม่ได้นะครับอืม เฮ้ยลูเกียเอาให้ดับเออโอ้ โห นี่ดิ ดับจิเลติน่าได้แล้ว เออไม่ไปอ่ะ ค้างไว้ชั่วคราวไป ดับจนได้ อืม ไปเถอะ โคอัพโคดัก พูดผิดโคอัพ มีไหมเดี๋ยวซื้อให้ นี่เสียเลี้ยง ไม่มีฝัน อุปกรณ์นี่ไม่ต้องการครับ อุปกรณ์นี่ เออไม่ค่อยจำเป็นนะครับ หรืออาจจะจำเป็นก็ได้ไม่รู้ครับ โอเคไม่มีเดี๋ยวเอาอันนี้ไปให้ได้ สองชิ้น เดี๋ยวอันนี้จะอัพโคดัก อันนี้อัพไปกี่ตัวแล้วโอ้หลายตัวอยู่ หัวสมองปีศาจไม่ได้ มันเหมือนอ๋อเห็ดแห่งความลึกลับนะครับ โอ้โหได้มาสี่ชิ้น ดีงาม โคดักโคดักโคดัก โคดักโคดักโคดัก พอละแค่นี้พอละ เฮ้ย อื้อหือ ขอสองอัน โอ เอ็ม จี อันนี้อัพโคดักไม่ได้ไม่เป็นไร ลังลังนักล่าโอแบ็กไวเอ้ยแบ็คคิวเลม แบ็คคิวเลมนี่ปกติมาก ก็ให้มิวมันก๊อปล่างครับนั่นแหละ สิ่งที่เยี่ยม เออโดนท่าตัวเองไปอุ้ยโดนท่าตัวเองนี่แรงอยู่นะเนี่ย เออมิวเออโหโดนตัวเองตาย ขอบคุณมากมิวหรือแบ็คคิวเลม เอ้ยแบ็คเนเทล่าผมพูดอีกแล้วโปเกมอนมัน ชื่ออังกฤษนะมันจะยาวนะครับ โอ้บอกเลยว่ากูเซียน เจ๊ะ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 ดังๆ โอ้โห โอ เอ็ม จี ยอดเยี่ยมแข็งแกร่ง ตัวอะไรวะโคดัก อัพเลเวล ไม่ได้ ไม่เข้า ไม่แตก โอเคครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับ วันนี้เราขอลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะ ส่วนคลิปหน้านะครับ ผมก็จะแคสเกมนี้แหละ แต่ว่า จะเป็น รูปแบบใด การใด <laughs> ก็อย่าลืมดูกันด้วยนะครับ ตอนนี้กดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วย กดซับด้วย เข้าไหมล่ะ แจ๊ะโอ้ย ไม่พอหรอก เออ เดือด โอเค นี่ฮะ อัพไปเรื่อยๆ มีอะไรก็อัพไว้ก่อนนะผม <laughs> เนี่ย ออได ออไดไม่ได้อัพนี่ อ๋อ อัพแล้ว อ๋อ อัพแล้ว คือใครครับ เป้าหมายต่อไปคือไอ้เจ้านี่ครับ เดี๋ยว ขอ เราต้องสแปมไปเรื่อยๆ โอเคครับ วันนี้ขอเลยกดลืม <laughs> วันนี้จะขอตัวไปก่อนลืมกด subscribe ไปตามคลิปใหม่ด้วยนะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไร ก็อย่าลืมดูกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ